เทคนิคลับควบคุมใจคน EP 2 เทคนิคจิตวิทยาที่ทรัมป์ใช้สะเทือนทั้งโลก เพื่อนๆรู้ไหมครับ เทคนิคจิตวิทยาที่ทรัมป์ใช้กับทั่วโลก ที่ทำให้หุ้นตกคริปโตร่วง ตกใจกันทุกประเทศ เพื่อนๆก็ใช้ได้ในชีวิตจริงครับ นั่นก็คือเทคนิค Door-in-the-Face ครับ มันคือการเริ่มด้วยการขอใหญ่ แล้วลดลงมาเล็กๆ ยกตัวอย่าง ทรัมป์ขู่ขึ้นภาษีทั้งโลก โดยเฉพาะไทยขึ้นเป็น 36%เลย แต่พอเจรจาลดลงเหลือ 19%ครับ รัฐบาลไทยโล่งใจมาก แม้จะยอมเสียเปรียบในหลายด้าน และแพงขึ้นจากเดิมที่เกือบ 0%เป็น 19 เท่าครับสำหรับการใช้งานมันจะมี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 ขอสิ่งที่ใหญ่กว่าเป้าหมายจริง ขั้นที่ 2 รอให้อีกฝ่ายปฏิเสธ แล้วขั้นที่ 3 ลดมันลงมาสู่เป้าหมายจริงครับเพราะสมองจะคิดว่า อ๋อ เขายอมลดแล้ว ฉันก็ควรจะรับบ้าง บวกกับเทียบกับสิ่งที่เขาขอตอนแรก อันนี้ดูสมเหตุสมผลกว่าเยอะเลย แล้วสุดท้ายถ้าฉันไม่ยอม ฉันจะดูเป็นคนเอาแต่ใจ แต่ระวังนะครับ นี่คือข้อผิดพลาดที่หลายคนใช้แล้วไม่เห็นผล คือการอย่าขอแบบไร้สาระครับ เยอะสุดคือ 2-3 เท่าของเป้าหมายจริง ซึ่งต้องเป็นตัวคุณเองที่ขอทั้งสองครั้ง และที่สำคัญที่สุดคุณต้องมีสิ่งที่เขาต้องการครับ ก็เหมือนทรัมป์เลยครับ เขามีตลาดเมกาที่ไทยต้องการขายของ เลยมีอำนาจต่อรองได้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เทคนิคง่ายๆ ก็สะเทือนได้ทั้งโลกเลย ถ้าอยากรู้เทคนิคพวกนี้เพิ่มอีก คอมเมนต์ด้านที่เพื่อนๆสนใจมาเลยครับ เดี๋ยวเบบี้ทำให้ แล้วเจอกันต่อเทคนิคหน้า ติดตามเบบี้ไว้เลย